อ้าว
ช่วง
เสริมความรู้
ในตอน
กองทุนที่ได้ประโยชน์ในช่วงดอกเบี้ยขาขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยวไปขาขึ้นมีกองทุนได้ประโยชน์ด้วยวะ
อ้าวเนี่ยบอกว่ากองไอ้อะไรนะดอกเบี้ยขาขึ้นหุ้นก็ไม่ค่อยดีทุลักทุเล
อืมไม่ดีไม่ดี
ตราสารหนี้ระยะยาวก็ทุ
อู้เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยเพราะดอกเบี้ยยิวสูงใช่ไหมราคาลงอะไรต่างๆกันานะเอ๊ะมีช่องทางอะไรอย่างไรให้บ้างหรือไม่อย่างไร
เออจริงจริง อ่า
อ้าวนี่ช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นก็ต้องเรียกว่ามันเป็นมันก็เป็นความยากลำบากเหมือนกันในการลงทุนนะอย่างช่วงนี้นะอ่าแต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่หลายหลายคนที่อาจจะเขาเรียกว่ามองข้ามไป
อ่า เฮ้ยอะไรวะ
ที่ตกใจนะ เฮ้ย
มีมีด้วย
สุดยอดอ่ะ
อะไร
มันนี่มาเก็ตนี่แหละ
Money Market เฮ้ย Money Market เดี๋ยวอธิบายก่อนมันมันมันเป็นสิ่งที่
กองทุนตลาด อ่า
แทนเงินฝากได้
มหัศจรรย์มากเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ พูดอย่าเวอร์นะ พูดกันนี้เราไม่มีสาระ
มันเป็นสินทรัพย์ที่เอามาทดแทนเงินสด
แทนเงินสด
แทนเงินฝากแบบประเภทออมทรัพย์ saving อะไรพวกนี้
สภาพคล่องสูงขายตลอดเวลาซื้อขาย
สูงมากซื้อขายได้ตลอดเวลาซื้อขายได้ตลอดเวลาแต่สำคัญก็คือว่าได้ผลตอบแทนที่สูงหน่อย
อ่าและ
สูงกว่าเงินฝาก
ไอ้พวกนี้หุ้นตกไอ้พวกนี้ไม่ตก
ไม่กระทบเลยนะดอกเบี้ยขึ้นยิ่งดีเพราะว่า
อืม
ด้วยเขาลงตราสารหนี้ระยะสั้นใช่ไหมไอ้ของเก่าครบไปเดี๋ยวไปซื้อตัวใหม่ที่เรียกว่า
อ่า
Roll Over ได้ดอกเบี้ยที่สูงขึ้น
ก็เลยได้ประโยชน์
ได้ประโยชน์แต่ก่อนเนี่ยต้นปีเนี่ยดอกเบี้ยไทยเนี่ยโอ้ยิวประมาณแถวๆไม่ถึงหนึ่ง
เอ่อตอนนี้ขึ้นมาสองกว่า
สองกว่าละสองกว่าละเพราะงั้นเนี่ยต่อไปนี้ก็จะได้ยิวถัดๆไปเนี่ยก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นใกล้เคียงกับสองกับไอ้ตัว Treasury สามเดือน้อ่าเพราะงั้นนี่ก็คือว่า
อันนี้ได้ประโยชน์ โอ
หนึ่งคุณแพทย์ตะกี้ที่เราบอกว่าไอ้ตัวความเสี่ยงเป็นอย่างไรตราสารหนี้หนึ่งระยะสั้นเพราะงั้นเนี่ยตลาดจะขึ้นจะลงดอกเบี้ยจะขึ้นจะลงเนี่ยกระทบน้อยมาก
อืมอืม ก็คือตรงนี้มันมัน protect เงินคุณได้ถ้าคุณจะวางเงิน
พอเทคเงินได้ถูกต้อง
หรือว่าคุณจะรอซื้อหุ้น
อ่าใช่จะรอซื้อหุ้นก็ทำได้นะครับก็คือบัวหลวงเราก็ให้บริการนะครับบอกว่าเอ๊ะค่าขายหุ้น
ได้ไหม อ่า
ได้เงินแทนที่จะไปอยู่ออมทรัพย์ก็อัตโนมัติเข้ากองทุนเลยนะเราใช้บริการนี่เรียกว่า
อืม
ซื้อหุ้นตัดกองทุน
โอเค
Stock to Fund
อ่ะ
นะ Stock to Fund แต่ว่าจริงไอตัวระยะสั้นเนี่ยก็จะมีหลายกองนะแต่ว่าใครที่ติดตามในเรื่องของตัว บี เอส Top Fund นะครับเราออก paper กองที่เราเชียร์เนี่ยนะฮะแบบเสี่ยงระดับหนึ่งเลยอ่ะก็กองนี้ ที ซี เอ็ม เอฟ ดีที่สุดละ
อ่าอ่าอ่าไหนอธิบายนี่มันคืออะไร
อ่าก็เป็น มันลงตราสารหนี้ระยะสั้นแต่จะเน้นลงภาครัฐ
อืมอืม
เยอะหน่อยแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นเงินฝากหน่อยอะไรหน่อยคุณก็จะเห็นไหมอ่า เอ็น เอ วี นี่คือกราฟมันนะนะก็ขึ้นเป็นเส้นแท่งตรงเลยนะขึ้นทุกวันนะพูดง่ายๆขึ้นทุกวันไม่มีติดลบนะแล้วก็
โอ้โห
จะเห็นได้ว่าในช่วง ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพอดอกเบี้ยขึ้นคุณจะเห็นไหมความชันมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น
ยิ่งชัน
ยิ่งชันขึ้น เดี๋ยวต่อจากนี้จะยิ่งชันขึ้นกว่านี้อีก
อ่าอ่า
อ่าเพราะดอกเบี้ยใหม่ตอนนี้เข้าใจว่าในพอร์ตตอนนี้ดอกเบี้ยอยู่ในพอร์ตก็ประมาณสักหนึ่งกว่าแต่ตอนนี้เนี่ย Treasury Bill เนี่ยระยะสั้นเนี่ยมันสองกว่าแล้วนะคุณแพท
อืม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  อืมอืมอืม
อ่าพอสองกว่าแล้วเดี๋ยว return มันก็ต้องสูงตามอ่าอันนี้ก็จะเป็นอันที่ที่เรียกได้ว่าเอามาซื้อหุ้นตัดกองทุนก็ได้ หรือจะไว้พักเงินไอตัว saving ปลอดภัยปลอดภัย
อ่าอ่า
อ่านะฮะ อันนี้ของไทยคุณแพท
อ่า
อ่าถ้าใครติดตามนะในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะได้ยินคุณเรดาริโอ
อืม
อ่า fund อ่าอดีต fund manager เป็นผู้จัดการผู้บริหารกองทุน Bridgewater นะฮะ hedge fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อยู่ในอเมริกา
อยู่ในอเมริกานะครับแล้วคนใช้บริการเขาก็ส่วนใหญ่สถาบันการเงินการเงินหรือว่าตัว
อืม
อะไรต่างๆนะรายใหญ่ๆทั้งนั้นแหละนะตอนนี้เขาแนะนำที่ตะกี้ที่เราคุยกันก็คือว่า
อืมอืมอืม
เขาบอกว่าก่อนหน้าเนี่ยสักปีก่อนนี่เขาบอก cash is trash ใช่ไหม
อ่าแต่ตอนนี้เริ่มไม่ใช่
แต่ตอนนี้เริ่มไม่ใช่แล้วเขาบอกว่าผมตอนนี้ก็เอาลงทุนในเงินสดดีกว่านะแต่สิ่งที่เขาเงินลงทุนในเงินสดเนี่ยก็คงจะไม่ใช่เก็บเงินไว้ในปี๊บในไห
อืม อ่าเขาก็ใส่ในกองพวกนี้
อ่า ใส่กองพวกนี้แต่ว่าต้องกราบเรียนอย่างนี้ดอกเบี้ยบ้านเราเนี่ยตอนนี้สองกว่าระยะสั้นนะนะ
อืมอเมริกาห้ากว่า
อเมริกาห้ากว่าเอ๊ะแล้วเราจะไปกองแบบไอจะไปลงทุนในลักษณะ Money Market ของอเมริกาอ่ามีไหมอ่ะ
ของอเมริกาอ่ะ มีกองไหนแนะนำ
อ้าวเราก็เคยคุยไปแล้วไอตัวนี้นะครับอ่า เอ ซี บี เอฟ เอส ที อ่าปึ้ง นี่กองนี้เห็นไหมนี่ตั้งแต่แนะนำมานี่ขึ้นมาตลอดเลยนะ
อ่า
สิ่งที่คุณได้หนึ่งบาทอ่อนดอลลาร์แข็งนี่ได้ประโยชน์อ่าสองดอลลาร์เอาไปฝากไว้
ได้ประโยชน์โอเค
ให้ผลตอบแทนใกล้เคียงอะนะกับ Treasury สหรัฐอเมริกาซึ่งปัจจุบันอยู่
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะกองนี้ก็จะได้ยิวตรงนี้ได้เพิ่มไปด้วย
อ่า
อ่าเพราะงั้นนี่ก็คือว่าอยากจะลงทุนส่วนหนึ่งแบบคล้ายๆเรดาริโอเพราะเรดาริโอบอกเฮ้ยโหคุณดอกเบี้ย Treasury อเมริกาห้ากว่าเงี้ย
อ่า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 
คุณจะไปเสี่ยงอะไรหุ้นก็ดีบอนด์ยาวบอนด์เยอะเฮ้ยเอามาตรงนี้ก่อนแต่
พักเงิน
พักเงินอ่าไม่ใช่ระยะยาวนะจังหวะนี้เอาไว้พักเงินแล้วก็คุ้มค่าในเรื่องของ
อ่าอ่าอ่า ก็คือกองพวกนี้ไว้พักเงินอันแรกของของไทย
ไว้พักเงิน ของไทย
อันนี้ของต่างประเทศ
อันนี้ของต่างประเทศของอเมริกาซึ่งยิวสูงกว่าเราประมาณสัก
ของอเมริกา
สามเปอร์เซ็นต์
อ่าโอเคอ่ะสมมติสนใจมีสองกองแนะนำนะ
อ่า สองกองแนะนำก็
สนใจทำไง
อ้าวก็ติดต่อหลักทรัพย์บัวหลวงได้หรือว่าจะมาเปิดลูกค้าที่เป็นหลักทรัพย์บัวหลวงมาแล้วเนี่ยนะ
เคาะได้เลยใช่ไหม
ลงทุนไปแล้วอาจยังไม่มีบัญชีเปิดบัญชีกองทุนนะครับก็มาเปิด พี เทรด ตรงนี้เข้ามาที่กองทุนรวมนะครับแล้วก็ อ่า mutual fund เอ้ย mutual fund นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปิดบัญชีกองทุนรวมตรงนี้ออนไลน์ได้เลย
อ่า Streaming for Fun
แล้วก็มาดาวน์โหลด Streaming for Fun ปั๊บอ่ากดนิดนึงอ่าปึ๊บปึ๊บชื่อบัญชีปั๊บปั๊บยอมรับการเปิดบัญชีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ก็คือเคาะเคาะเปิดบัญชีแล้วเคาะซื้อขายได้เองเลยถูกไหม
ออนไลน์ ได้เองเลย
อันนี้เอาไว้พักเงิน
ไว้พักเงินไว้พักเงินอ่าก็บริหารแล้วก็ซื้อกองทุนที่หลากหลายเป็นพันๆกองในหลักทรัพย์บัวหลวงผ่าน
อ่า
Streaming Fund Plus ได้นะครับ
ครับ
อ่าเพราะงั้นวันนี้ก็อยากจะฝากทุกท่านไว้นะเคล็ดลับในเรื่องของการบริหารเงินสดให้ผลตอบแทนที่ ดีตามอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นแล้วก็ความเสี่ยงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำอย่างไอตัว
อืมอืมอืม
ที ซี เอ็ม เอฟ เนี่ยความเสี่ยงเลเวลหนึ่ง อ่าไอตัว
อืม
เค เค พี Plus เมื่อกี้ที่เป็นตราสารหนี้ระยะสั้นอาจจะมีผสมต่างประเทศบ้างมีผสมเอกชนบ้างเลเวลสี่
อืม
ส่วน เอส ซี บี อ่า เอฟ เอส ที เมื่อสักครู่ที่ไปลงอิงกับ
ครับ
ยู เอส Dollar Treasury นะความเสี่ยงเลเวลสี่
อืม
แต่มีความเสี่ยงเรื่องค่าเงิน
อ่าอ่าอ่า
นะเพราะลงทุนอ้างอิงกับ ยู เอส Dollar
แต่ถ้าบาทอ่อนก็ได้ประโยชน์
บาทอ่อนตอนนี้ได้ประโยชน์สบายๆนะอ่ะวันนี้ก็เป็นช่องทาง ฝากไว้สำหรับเรื่องเสริมความรู้ครับคุณแพทย์
ครับผม
อ่ะวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ก็สนุกสนานกันดีนะครับแล้วก็หวังว่าเอาความเสี่ยงตรงนี้ไปรับทราบเรื่องความเสี่ยงแต่คงไม่ทำให้ชีวิตท่านเสี่ยงมากจนเกินไปนะ เพราะเราก็เริ่มจะเสี่ยงๆแล้ว นะ อ่านะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการคิดแบบภาววิทย์นะครับกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ต่างๆอยากจะให้คุณแพทย์คุยเรื่องอะไรแจ้งมาได้เลยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เฮ้ยใครมาวะไปครับ
อย่าลืมติดตามข่าวสารของพวกเราและค้นหาคำว่า Bualuang Sec ที่ YouTube Facebook Twitter และ Instagram แล้วพบกันนะครับ